Onslaught.
โอ้โห
Dominating.
หมัดเดียวหาย
Double kill.
เอา
Shut down. Legendary.
ว้า
You have defeated an enemy.
โอ้ โอเค เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A-kung Gaming นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Raz ในตำแหน่ง jungle นะทุกคน มา item รูปร่างแสงเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะ มาตานี้เนี่ยชิ้นที่3ผมจะขึ้นเป็นเจ้าเกาะเล็กก่อนนะทุกคน
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ footwork
มา แล้วก็ผมจะขึ้นเป็นรองเท้าลด cooldown นะตานี้ผมจะเน้นแบบ ต่อยแบบให้น่ารำคาญเลยนะ เปี้ยงโอเค มาต่อยไป3นะ <laughs> เอ็นลาบูบูมันน่ารำคาญจัดเลยทุกคน เอาละฟาร์มไปก่อนนะ ตอนน่านไงว่าแล้วเลนผมหาย
มันขึ้นอยู่กับ footwork
โอเคไม่เป็นไรผมไม่สี่นะ เอาละตอนนี้จะทำมิ่งมังกร2 นาทีนะทุกคน
ยินดีต้อนรับสู่สังเวียน
อ้าวโดนไป1หมัดนะ แต่ว่าเลือดผมโลดิเพื่อน
First blood.
อ้าวโดนไป2หมัดสวย
An enemy has been defeated.
อย่างนี้ดักเลยนะ
Dragon and Slayer have appeared.
มา flicker นะ สวยจัด
Nice assist. Slayer has been defeated.
โอเค
An enemy has been defeated.
เอาจัดวะทุก คนเปิดเกมได้ดีนะ เพื่อน
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ footwork
เอาละ
Dragon has been defeated.
กลับแล้วเพื่อนผมต้องกลับไปฟาร์มต่อนะ
ต้องไปฝึกไว้อีกนะ
มาเล่นกับพี่ลิปโป้นิดนึงนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค
Defeated an enemy.
สวยยังไม่4 นาทีทุกคน โอเค
You have been defeated.
ยับเลยว่ะทุกคน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเอาจริงดิ มันทุบบ้านแล้วว่ะ
เอาไปกิน
โอ้โหสตาร์ทนานจัด คลิปหมดนะทุกคน ตอนนี้ ทุกๆ2วิเราสามารถต่อยได้1ครั้งนะทุกคน พี่ฟอร์เรน มาได้บูมมาแล้ว
Dragon and Slayer have evolved.
Your team has
ป้อมเลน Dark ของเรา
เอาว่ะ
destroyed a tower.
ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
เอ้ยฟอร์เรนตี dark โจเพื่อน
เอาละนะ
You have defeated an enemy.
<laughs> ดี มาดีครับ เฮ้ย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 
ยินดีต้อนรับสู่สังเวียน
You have defeated an enemy. Double kill.
มาดีครับ อาญาเหรอ เอาจัดเอาจัด
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Ultimate.
สวยเพื่อน ไปก่อน โอเคถือว่าคุ้มนะ ได้เจ้าเกาะเล็กมาแล้วนะ
คิดให้ดีก่อนจะมีเรื่องกับข้า เอาไป
Onslaught.
เอ๊ะสวยจัด ยังไม่ตายทุกคน ผมควรกลับบ้าน <laughs>
Holy Dragon has been defeated.
มาดีครับ แต่ว่าเขาตี dark อยู่เพื่อน
โจมตี
มาดีครับ <laughs> ฟอร์เรนเหรอ ตอนนี้เราแรงอะนะ ถ้าเขาไม่ออกทอยเนี่ยบอกเลยว่า หายแน่นอนนะ ต้องรีบเข้าไปนะเฮ้ยฟอร์เรนมันเอาจัดวะ
Shut down.
โอ้โห
Dominating.
หมัดเดียวหาย
Double kill.
เอาจัดว่ะไอ้ลาบูบูมันยังตีผมอยู่ลาบูบูหายนะ ต่อยแรงจัดนะตอนนี้ เอา โดนไป2หมัด เอ๊ะ2หมัดก็พอ <laughs> โว้ ตอนนี้ได้มงกุฎมาแล้วนะทุกคน โอ้ กี้เห็นอะไรปะ หมัดเดียว
An ally has been defeated.
เพื่อนเราเล่นแล้วนะเพื่อนเราเล่นแล้ว
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้โห
ช่วยดู ลิโป้
เอาละเพื่อนใจเย็นไว้
Your team has destroyed a tower.
เอาละพี่ฟอร์เรนเอาอีกแล้วว่ะ
An ally has been defeated.
พี่ฟอร์เรนต้องมาฝั่งนี้ป่ะ
คิดให้ดีก็จะมีเรื่องกับข้า
Shut down. Legendary.
ว้า โอเค
Enemy double kill.
ยก3สวยแล้วนะเมื่อกี้ ผมต้องรีบขึ้นโอฟให้ได้นะ แล้วมังกรจะเกิดแล้วไอ้ดัก ก็อดสเลเยอร์ เดี๋ยวนะเพื่อนมีไฟแล้วว่ะ เฮ้ย มาดิ
You have defeated an enemy.
โอ้ หาอย่างนี้ แล้ว Dark Slayer เอ้ย God Slayer 20 วินะ อย่างนี้น่าจะเปอร์เซ็นต์ที่จะได้สูงมากนะทุกคน ป่าเขาตายนะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เอา Dark ก่อนเพื่อน โอเคแล้ว fight กันอีกแล้วอ่ะ
ยินดีต้อนรับสู่สังเวียน
Infinite Slayer has appeared.
Enemy onslaught.
โอเค
You have defeated an enemy.
โดนไป 2หมัด โอ้ โอเคชา flicker นะไม่ flick ก็อาจจะโดนคู่นะเมื่อกี้ โอเคผมต้อง
เอาละนะ
เคลียร์ creep อีกชุดหนึ่งว่ะ
Nice assisting.
เอาจริง ดิ
An enemy has been defeated.
ดีมาก
เพื่อนเล่นกันแล้วนะ รีบไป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  มาเลยครับ
Ultimate.
โอ้ เอาว่ะเอชาชุดเดียวหายอ่ะ แล้ว carry จะเหลืออะไรอย่างงี้ โอ้มีการหลบหมัดนะ <laughs> โดนไปหนึ่งหมัด มาต่อยแบบทุกๆ2วิอะบอก <laughs> รองเท้าลด cooldown ตรงเกิน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เพื่อนเอา dark แล้วก็ปิดบ้าน เปิดเลย
โจมตี Dark Slayer
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ footwork
เพื่อน mage กับ carry เรา
ช่วยดู
ยืนโซนนะ เอาละ สวยแล้วฟอร์เรนอยู่ตรงนี้ป่ะ เอายู
ที่
An ally has been defeated.
เอายูเพื่อน มันโดนไป3หมัด เอาไม่ใช่ฟอร์เรนเหรอ เอาละนิ่งไว้
An enemy has been defeated.
เพื่อน เล่นได้นะ มาแล้วจู
ยินดีต้อนรับสู่สังเวียน
Your team has destroyed a tower.
โอเค ว้าว
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
ลาบูบู แต่ว่าเลือดผมโลมากเลยทุกคนผมต้องระวัง UA นะ เออ มันจะเอาลาบูบูมาตีผม แล้วผมไม่มีดูดเลือดไงประเด็น เฮ้ยเพื่อนเอาว่ะเพื่อนเล่นแล้วนะ
An enemy has been defeated.
คิดให้ดีก็จะมีเรื่องกับข้า
โอเคจบบ้านเพื่อน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
มา ไม่ โอเคไม่ตาย <laughs> มวยมันดุจัดทุกคน
Victory!
บอกเลยว่าเซตนี้ทั้งแรงแล้วก็ทำ damage ต่อเนื่องนะ โอเค เดี๋ยวมาดู damage กันนิดนึงนะทุกคน
มาวัดกันด้วยหมัดหน่อย
โอเค สกอร์รวม 29-16 นะทุกคน สกอร์เรา 13-3-3 นะทุกคน แล้วก็การเงินก็ 1-3 เซต item ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตานี้ก็เป็นเรียกว่า full item เลยนะ เราทำ damage ไปทั้งหมด 26 เปอร์นะทุกคน แล้วก็ teamfight 55 เปอร์นะ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะทุกคน ก็เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิป มวยป่านะทุกคนก็เป็นรองเท้าลด cooldown เพื่อต่อยทำ damage ต่อเนื่องนะ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย